SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe และอีกหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ขายดีเนาะสับปะรดอ่ะ
ครับ ต้นฤดูก็ประมาณนี้ครับ
เนาะแปลกเนาะ ตัดหญ้าปุ๊บนอนปั๊บ
Revived flight will arrive.
เกือบตายว่ะเน็ตไม่ดีนะ
มีตัวมีตัวมีตัวเขา
อ้าว <laughs> หนูก็หมุนหา
บนเขานะบนยอดเลย
Ready.
โดดไปตรงไหนอะ
มันตายไม่ใช่เหรอพี่
ยิงมันโดนหนึ่งเกม
The safe zone is collapsing.
มันขับรถหนีแล้วพี่
ฮอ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 
ฮอมา ฮอมาว่ะ
เอาบนอีกลำหนึ่ง
โอ้ยกระสุนไม่พอว่ะ
เอา ทิ้งทิ้ง
โอ้โห
พอพอ
เปลืองกระสุน
ทิ้งทิ้งฮอทิ้ง
หลักยิง
เอาล็อกคอ
โดดมันโดด
โอ้ยอยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่ข้างหินข้างหิน
ยิงฮอเหรอนะ
Kill. Get the dog tags and help them return to the battle.
ดูว่านั่งล้านตัวนึงนะ
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
ว่านั่งล้านตัวหนึ่ง
เออกูโดนอีกสัตว์เออ
ว่าแล้ว พนังลาน
โชคดึง น้องมัน
Teammate has been killed.
ทานมา
Get the dog tags and help them return to the battle. Get the dog tag.
โดนแล้ว
นั่งลานเนี่ย
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
อันนี้กองไทยนี่
กล่องผมพี่
สีทองเนี่ย
กล่องผมกล่องผมพี่โชค
เลยตัวนี้ของใครก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ของผมพี่โชคกล่องกล่องกล่องมันกล่องมันพี่กลับไปเก็บกันเลยเนี่ยอันนี้กล่องมันพี่
คณะกองหนูพี่คณะกองหนู
นี่นะ
<laughs> ใช่กองหนู
ตุนไม่มีเลย ตุนมีเจ็ดสิบเมตร
ไม่มีหนูก็ไม่มีพี่ใช่กระสุนหนูก็มีอยู่เจ็ดสิบ ไม่มีสุนเลย มีแต่ปืน
Airdrop.
โอ้ยเหี้ย
โดนสไนพี่ผม
ตัวในบนดังลานอ่ะตัวหนึ่ง
Airdrop has been delivered.
โอ้ยป้อมนี่เลย อยู่ตรงหินเนี่ย แล้วมันล่วงแล้วไปซ้ำเลย ของใครนี่
เก็บเลยค่ะพี่
เก็บเลยพี่
The revived flight will arrive.
เก็บเลยเก็บเลยพี่โชคเก็บเลยพี่
โอเคครับ
กระสุนอย่างนี้เลยว่ะ
เดียวพี่เดียวโอ้ยแฟตแฟต
ตรงหอตรงตรงตรงนั่งร้านอ่ะตรง
น่าจะบนเคนแดงอ่ะพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเด่นแดงอ่ะ
บนเคนแดงอะพี่
พี่โชคใช้สไนไหน
นี่สมัยแต่ง เออ
Terminal is almost ready.
หลังมีนะคะพี่
ในใคร
สไนมันเก็บเลยพี่สไนมันอ่ะ
เก็บเลยค่ะพี่เก็บเลยเก็บเลย
ตรงไหนวะ
The safe zone is collapsing. Airdrop
Airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
เคนนะพี่พี่โชคตรงเคนนะพี่ระวังโชคระวังมันสอยนะนะพี่ยืนลงไปพี่
จริงมัน มันโดดลงเลยนะมันมีมาแต่ไหนอีก ไม่มี เนี่ย
The last revived flight will arrive in one minute.
คอแตกเลยพี่เอ้ย
โอ้ยเห็นแล้วแล้วเห็นแสงมันแล้ว อยู่ทางเรือ อยู่ทางเรืออยู่ทางเรือ ไปแล้วแหละ
Rest.
วงกับแรงเลย
ไม่ทันวงแล้วว่ะเฮ้ยไม่ทันวงจริงว่ะ กู
วิ่ง
น้องทันอยู่พี่
I got shot.
<laughs>
Get some rest.
โอ้ย มันมีดักเข้าวงดักเลยนะพี่
Your teammate has been killed.
เข้าเข้าวงปุ๊บมันดักเลยอยู่หน้าวง เต็มที่
ทุกคนก็เปลี่ยนขึ้นเดียวติดหมด เห็นอะไรแล้ว
Get some rest, soldier. Careful. Poltergeist detected.
The airdrop is coming.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
นู่น ฉันยิงอยู่
หมาหมาหมาพี่ต้องหมาหมากัดมันอยู่ตัวหนึ่ง
Watch out. K nine unit incoming.
ดึงเพื่อนมันอยู่
The safe zone is collapsing.
เพื่อนมันได้ว่ะเฮ้ย
Engaging the zombies.
โอ้เต็มเลยว่ะ
มา
Get some rest, soldier.
โอ้ทางนาก็มี
เยอะจัดอ่ะ
บนเขา เขาเนี่ยก็มี โอ้วงก็ไม่หยุดจักที
โอ้ไม่ทันวงไว้เยอะ
มันอยู่ไหนวะ
Get some rest, soldier.
มองไม่เห็น เลยเนี่ยอยู่ไหน มันยิงแล้วมันวิ่งหนีวะ
Chip terminal is almost ready.
ข้างล่างข้างล่าง เนี่ยมันอยู่เนี่ย เออ
The safe zone is collapsing.
มันโดดลงไปแล้วเนี่ย
Your team left. Getting close to victory.
อ้าววงอยู่ที่เราเด้อ
ใช่พี่ไม่ต้องลงไปพี่ไม่ต้องลงไป โยกไม่ต้องลงไป
วิ่งละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชนะแล้วพี่
เย้ winner
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe และอีกหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ